โอ้เขาเข้ามาค้าขายกันในกองถ่ายด้วยนี่นะฮะนี่คือ
โอ้ยสนุกค่ะท้องท้องเลยค่ะเลย
นี่ครับนี่ครับนี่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 
สองคนก็
โอ้นี่ก็ขายด้วยเหรอฮะ
คนแรกเลยคนแรกเลย
เริ่มเริ่ม
เขาเป็นคนเริ่มค่ะ
เริ่มเอาของมาขายก่อนขายขนมขายรองเท้าขายอะไรขายดีขายชุด
ขายอะไรแม่
มากองถ่ายนึกว่าตลาดนัด
ชั้นใน
ไป
อะค่ะ
ค่ะ
ไปจบอันสุดท้ายตกใจมากครับขายผ้าอนามัยติดแอร์ฮะ
เออขายดีมากใช่ค่ะอันนี้
ขายถึงขั้นนั้นเลย
ทำไมแกได้ซื้อฉันไม่เห็นได้ซื้อเลย
ขายดีจริงๆ
ผมก็ใช้อะ
ทำไมไอ้นี่รู้จังวะมีด้วย
เป็นยังเดี๋ยวเป็นยังไงเหรอผ้าอนามัยติดแอร์
คือเป็นผ้าอนามัยติดแอร์ค่ะคือสมมุติว่าใช้แล้วเนี่ยมันจะเย็น
ว้าย
ใช่ค่ะมันจะเย็นแล้วมันจะ
โอ้เหรอ
โรยปิกนี่ฮีทหรือเปล่า
สะอาด เย็นจริงๆแล้วขายดี
ว่าครั้งแรกเหรอ
โรงงานนี่อยู่ที่บ้าน
มาก แต่ปรากฏว่า
อ๋อ จริงเลยต่อ
โรยปิกนี่ฮีทอย่างเงี้ย
เออ
แต่ปรากฏว่า
ไม่ท่านผู้ชมก็จะสงสัยแบบนี้
ค่ะ
นะผ้าอนามัยติดแอร์ทำไมมันต้องเย็นด้วยเหรอครับ
คือเขาบอกว่าข้างในที่ที่ใส่ไว้ข้างในผ้าอนามัยเนี่ยค่ะมันจะเป็น
มันคือน้ำมันมวย
ใช่ มันมันทำให้มันทำให้แห้งอะค่ะแห้งไวแล้วก็ใส่
มันเป็นผ้าอนามัยชิ้นเดียวถ้าเกิดใส่แล้วห้ามเดินผ่านพัดลมฮะ
ทำไมอะทำไม
มันจะแสบ
ป้าไปซื้อมา
ไม่เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยว่าทำไมผ้าอนามัย
จริงค่ะ
มันจะออกอากาศได้ไหมเนี่ย
ทำไมเราต้อง ทำไมเราต้องรู้สึกเย็นตรงนั้นด้วย
เพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกสบายไม่รู้สึกเหมือนอับอะค่ะ
ใช่เวลาเราเป็นแล้วมันจะอับๆนะ
ใช่
รู้เรื่องอีก
ถ้าจริงๆอ่ะเวลาเวลาพอมัน
โอ้น้ำตาไหล
ที่ของแกนะมันเลือดจากฤทธิ์สีดวง
เย็นแล้วมันจะ
ถึงจะถึงจะใส่เหมือนกันก็เถอะ
เออ
โอ้ยเหนื่อย
เอาเพิ่งรู้
ใช่ขาย
อ๋อก็
ช่วงช่วงทดลองใช้สนุกมากนะหันไปมองพี่เขาจะได้แบบเฮ้ย
ดีแล้ว
จะเชื่อ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีคนแบบมาขอซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเราก็เริ่มขายรองเท้าขายนู่นขายนี่ไม่รู้เรื่องผ้าทำไม
โอ้โหเวลา
อ๋อไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
คะเพราะหนูแอบค่ะแอบขาย
โอ้
เออ
ไม่ให้รู้
อ๋อ
พลาดว่ะ
อ๋อมีหน้าเขาถึงคิดว่าเป็นพิกลีฮีทนะนะเออ
พี่ปุ้ยอดติดแอร์เลย
เอออดอ่ะ
กำไรไม่เยอะนิดๆหน่อยๆค่ะดาวบ้านดาวรถ
รวยกับเพื่อนเนี่ยนะ
ค่ะรวยกับเพื่อน
สนิทอ่ะสนิท